เพื่อใครเนี่ย
ใครดึง
เพื่อใคร
อุ้ยอุ้ย
อ่ะพี่ปอถ่ายตามเมื่อเช้าไม่ได้เนี่ยถ่ายเลยเอาเต็มที่เลยพี่ปอ
เอ๊ะท่าคุ้นๆนะเนี่ย
กว่าเมื่อเช้าเอ้ยทำไมท่าเมื่อเช้าก็ทำท่านี้แหละ
ท่าตอนมาแล้วท่านี้
อาสีเอาใกล้ๆหน้าก็ได้
เลนฟิกตรงสี
ผัดมาม่าอร่อยขึ้น
นี่ผัดมาม่าอร่อยขึ้นว่ะ
ทำไมใบเตี้ยวะ
แล้วอันนี้กินได้ป่ะคนละกล่อง
พี่ปอทำร้ายน้องเดี๋ยวเถอะ
เอ้ามันจริง
ไปถามเนทแล้วจะกินไหม ถ้าไม่ถ้าตอบว่าไม่กินเดี๋ยวได้กิน
กินไหม
อดเลย
สมหน้า เน็ตกินเลย
โอ้โหสูงขึ้นมาทันที
เออถึงบอกไงต้องนั่งลงถ่าย
พี่ปอต้องนั่งคนอื่นต้องยืนเพราะพี่ปอสูง
เออใช่เห็นด้วย
พี่เต้ถ่ายเยอะเลย
ไอ้นี่ก็ถ่ายอยู่
แล้วไปลงหุบเขาให้ด้วย
ลงภูเขาให้ด้วย
จากลัตเต้เวอร์ จากรังนกวิ่งมาหุบเขา
เต้ตกรอบ
พี่บอกว่าพี่เต้เก็บกดมานานอยากถ่ายรูปไว้
ทำไมถ่ายสวยนี่ฉัน
เอากล้องเทพข้างหลังมีรูถ่ายไหม
วันนี้สอบเป็นไงบ้าง
ชิว
เอาไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
คือไบร์ทอะนอนเบนอนถ่ายนอนถ่าย
โอ้ยสั่น
แล้วอ่านที่ออกว่าล่ะ
ออกไงเลยทำได้
โอ้ย
เราเนทจะทำได้ไหมเนทอ่ะทำได้ไหม
เอ้ยทำไมไบร์ทไม่บ่นเนทบ่นอยู่คนเดียว
เนททำได้ไหมอ่ะ
มันทำได้
เอ้ย
อย่ายกหาง
อังกฤษน่าห่วงสุดละ คะแนนเก็บไม่ค่อยดี
เออถ่ายเป็นวิดีโอแล้วไบร์ทสูงสูงอ่ะ
ชอบไปสอบหลัง แล้วมันได้แค่ครึ่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
บอมมันนั่งถ่าย
อาจารย์ไม่เข้าใจ
นั่งถ่ายข้างล่างให้มันสูงสูงสูง
อาจารย์ไม่เข้าใจ
ขยับมาข้างหน้าหน่อย
แล้วอาจารย์
ถ่ายต่ำๆถ่ายต่ำๆให้ภาพมันสูงสูงอ่ะ
ของ จริงๆ เครียดอังกฤษจริงแหละ
เอาไม่มาถ่าย
แล้วตอนแรกบอกไม่เครียด
ไม่ข้อสอบมันง่าย
แล้ว
คะแนนเก็บ
ใส่5 ลูกเจ็ดก็พอแล้ว
คะแนนเก็บน้อย
คะแนนเก็บ
สอบแค่15คะแนนเอง
อ้าว
คะแนนเก็บ
อ่ะ85เลย
ล้วนๆเลยอ่ะ
มา
โอ้
เที่ยงคืน
สอบในคาบด้วย
ไม่ทัน
นะ
สอบในคาบด้วยหรือว่า
ไม่มีใครทันเลยเพราะว่าเขาบอกบ่าย
สอบในคาบมันก็คือเก็บคะแนนเขาอ่ะ
ขนาดทุกคนทันก็ไม่ทัน
คือแบบ กดพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ย้อนหลังก็ได้ครึ่ง
ต้องมาสอบย้อนหลัง
แล้วคิดว่าจะได้
ชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเลยเหรอ
เหมือนชาวบ้านเขาคะแนนเก็บ50อย่างเงี้ย
อืม
ใบก็
20
35ประมาณนี้
ก็โอเค
ก็โอเคไม่
ดี
น้อยกว่าเยอะ น้อยกว่า10-20คะแนน
แต่เราก็ทำใจ เขาไม่ได้เขาเรียนทุกวันเนาะ
ไม่ใช่ต้องหูด้วยเหรอ
ใส่ตั้งนานแล้ว
เอา
เอ้า
ใส่ตั้งนานแล้วไหม
เปลี่ยน3 อันแล้วนะ
เอ๋ช่วงนี้ช่วงของใหม่
แล้วทำไมวันนี้หูแดงยังอ่ะ หูแดงมากเลย
โดนชุบปังดึงไม่ใช่
ร้อน
ร้อนแล้วหูแดง
หูแดงมากอ่ะสองข้างเลยอะ
เออตอนนี้ก็ยังแดงอยู่นะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังแดงไง
เสื้อแบบว่าเสื้ออย่างหนา
จริง
สองชั้น
หน้านี่คังคกหมดเลย
คือเด็กเมืองนอกไงต้องแต่งตัวเนี้ยบต้องเป็นผู้ว่าแหมนะนิดนึงคุณชาย
ไม่หนุ่มจีน ที่ญี่ปุ่นเขาก็ตัวเล็กนะ
เออญี่ปุ่นสูงนะ
สูง ก็ต้องนั่งอย่างนี้แหละใบสูงมาก
เฮ้ย
หูแดงเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวมา
แดงมากเลยอ่ะ
โดนไปรอก็ได้ไปรอก็ได้พี่ไม่ว่าหรอก
ไม่ใช่เหรอ เนต้องซีน18ซีนสุดท้ายนู่น
เขินต้องเหวี่ยงกระเป๋า
เน็ตไนท์
หูแดงเลยพี่ไม่ว่า
เว้ย
เขินนะเหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงเข้าไป เหวี่ยงเข้าไป
ตูดบิดหมดละ
เหวี่ยงเข้าไป
แซวแค่นิดหน่อยหน่อยเอง
ไม่หน่อยนะตะโกนดังมากเมื่อกี้
ที่สุนทราภรณ์อ่ะเล่นไม่ออกเลย
ไปออกไปเดินรอที่
ในอารมณ์
ก่อนก็ได้
ไม่เดี๋ยวไปฟิตเนสก่อน ไปฟิตเนสเดี๋ยว
เหนื่อยไหมฟิตเนสอ่ะเหนื่อย
เดี๋ยววันนี้พักวันเว้นวัน
อ๋อไม่ต้องหักโหมมากเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมัน
ก็นั่งรอ
มันมีตัวที่ยืดไหมไบร์ท
มีไหม
เดี๋ยวมันเครียด
พี่ปอแรงว่ะ
มันออกมามั่งยัง มันมีออกมามั่งยัง
เริ่มมีนมแล้ว
เฮ้ยมีนม
อยู่เลย
มีนม
ยังอีกนานไป
ไม่ไบร์ทมันมีที่โหนนะให้สูงมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่ปอนี่เน้นสูง
ไปเล่นตัวไหนบ้างอะ
โหนบาร์แต่พี่ปอก็โหนไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ติดพื้นพอดีสูงเกิน
ยก
อก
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 อ่ะ
แล้วก็ ไอ้ข้างหน้าก็อก
อืม
เอาอกอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไอ้บีบเนี้ย
เออปีก
ก็อก
เออ
อกก็คือ3อันเนี้ย ปึ๊บ มีอันนี้ด้วยอก
สรุปจะเน้นอกอย่างเดียว
เน้นอกอย่างเดียว
เน้นอก
อ๋อใส่เสื้อนั้นแล้วมันหลวมใช่ไหม
ไม่เน้นอย่างอื่นเลยเหรอลูก
เน้นอก
เครื่องยกอันนี้
ไอ้ฟ้ามึงแรงไปนะ
เออ
มันจะขึ้นตรงนี้กับตรงนี้
ซิกแพคไม่เอาเหรอซิกแพค
ซิกแพคด้วย
แล้วขาไม่เอาเหรอลูก
เครื่องอันนี้
ของงั้นสิพุงยุบไปเลยเห็นไหมเนี่ยไม่มีพุงเลย
แล้วมีเครื่องลดแก้มมันลดแก้ม
ไม่ไหวนะ
โชว์ได้ยัง
ยัง
ยังเลยเหรอ
ไม่มีพุงนะเห็นไหมล่ะซิกแพค
ไหนไหนไหน
มีแต่ซิกแพค
เลยมีแต่
ซิกแพคมันเป็น
ไอ้ฟ้าหื่นไปนะเว้ยแกแบบ รู้สึกว่าหื่นมากเลย
จ้องซะแบบว่า
เออกะว่ามึงจะเข้าไปกินแล้วนั่น
เมื่อไหร่จะราดน้ำมันโชว์
เบ้
จุดไฟเผาเลยว่ะ
น้ำมันอะไร
น้ำมันอะไร
ทอดไข่
เผาตัวเอง
เผาตัวเอง
มาน้ำมันมะกอกไม่ใช่หรอ
แต่ของใบน้ำมันทอด
เป็นจะเริ่มดำๆเข้ม
กี่เดือนจะขึ้นอ่ะ
โอ้ยเขาเล่นกันนานอยู่
เขาเล่นกันเป็นปีเนาะ
ๆเล่นกี่วันเอง
เพิ่งเล่น3 วันเองนะลูกเอ้ย
3 วันแถมวันนี้พักแล้วด้วย
3 วันมันตึงแล้วไง
โอ้ย
มันแน่นอก
นั่นอก
ยกออกว่ะ
ยกออก
มันรู้สึกได้
เลย
เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว
ก็ไม่ได้
มันต้องควบคุมอาหารด้วยนะเขาต้องให้กินไข่เยอะป่ะที่มันนั่นน่ะ
เฮ้ยแต่มัน
ให้ทานไข่ขาว
เออ
ลูกชายบ้าทานไข่ขาว
อกไก่เนี่ยต้องเป็นแค่อก อกไก่ที่หลังใครซื้อ KFC บอกเน้นอกไก่
เน้นอกไก่
อันอะไรของชอบ
ก็นั่นแหละเน้นให้ซื้ออกไก่มันจะได้อกขึ้น
อกไก่เอาหนังออกนะ
อ๋อ KFC อ่ะนะ
ดูพี่เป็นตัวอย่างกินทุกวัน
ใบบอกจะเรียนแบบดีไหมเนี่ย
ใบเลิกกินแล้วนะใบเลิกกินนะถ้าเป็นแบบฟ้าเลิกกินเด็ดขาดอย่าไปใกล้เด็ดขาดเลิกเลย
เฮ้ย
หนักเลยอ่ะ
ฉันขำจนฉันถ่ายฟ้าไม่ได้ถ่ายไบร์ทแล้ว
เดี๋ยวจะต้องหน้าเล็กให้ได้
มีวิธีทำไม่ใช่หรอ
เริ่มเล็กลงแล้วมั้ง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
อยากกินอยากกิน
ต้องให้คนอื่นทักไปอยากกิน
เออ
ไม่เหมือนไบร์ทต้องมีมุมของไบร์ทอ่ะ
ถ่ายรูปตัวเองทำไมอ่ะ
หน้าเบล
อาซีทำไมอาซีทำแบบนั้นอาซีตื่นเต้นมากใช่ไหม
เห็นหน้าเรียวแล้วตื่นเต้นเลย
ค้างเลยเหรอ
ไบร์ทไม่ได้เสริมเลยใช่ไหมวันเนี้ย
เสริมอะไร
เสริมส้น
พี่ปอ
ไม่รู้สึกหรอก
นี่ขนาดเสริมจริงเหรอ
ไม่
ไม่เสริมแล้วจริงเหรอ
โอ้ยเสริมแค่นี้
โอ้ยแค่นั้นไม่ต้องเสริม
เดียวก็เอาเข้าใจไหม
ไม่ต้องบอกก็ได้
ใส่แบบนี้ยังไม่เท่ามาตินเปล่าๆเลย
ใช่มาติดสูง
นั่งเล่นยาก
อันนี้ก็สัก170.4
ที่เสริมมาคือจุดสี่ใช่ไหม
คือจุดสี่
0.4
จุดสี่นี่คือที่เสริม
เออ
เดี๋ยวต่อไปนะ
ไม่ต้องนอนเร็วด้วย
โอเคครับ
คงไม่ทันแล้วแหละ
ได้ยินได้ยิน
แม่
ทันนอน
กลับ
ก็บุ๊กกับพาเสียบอกไว้เลยคนเดียว
อ้าวเล่าเลย
มันมีว่า
ไม่ชวนไม่นอนเหรอ
ปกติไปจะชอบนอน4 ทุ่ม จนกบุ๊กชอบชวนดูทีวี มันก็เลยลามปามไป4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งปุ๊บเริ่ม5 ทุ่ม
เออ
พอเล่นคอมเป็นปุ๊บเที่ยงคืน
คือ
หลังจากนั้นแหละจบเลย
ตี 3ยังไม่นอน
ลูกชายพี่เนี่ยตี 4ทุกวันแหละทุกวันเนี่ย ไม่กล้าว่าด้วยกลัวโดนยิง
ฮะ